โคมไฟเปลือกส้มโอของเราจ้า เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า ส้มโอแล้วก็ส้มของเรานะคะ สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องจ๋า มาทานส้มโอด้วยกัน ฮ่าฮ่า อร่อยจ้ะ เดี๋ยวจะปอกส้มโอมาแบ่งพี่น้องชิมกันจ้า เรามาดูว่าส้มโอที่คุณสามีซื้อมาเนี่ยจะหวานหรือเปล่า แต่ว่าการปอกส้มโอของเราวันนี้เรา จะ เอาเปลือกเขามาทำประโยชน์ได้นะจ๊ะ ยืมโต๊ะหมุน <laughs> ทานข้าวของสามีค่ะ หูดูจ้ะพี่น้อง ตื่นละคุณแลมโบ้ตื่นมาพอดีเลยเข้างานกะดึก ฮัลโหล darling
Hallå?
เฮ้ย
Mm. Va?
อ๋อ
Är det gott eller?
Ja, kanske.
Kanske.
Kanske gott.
Jag prövar det.
อืม
Det är gott det.
ชัยยา ตื่นมากับพ่อเลยชัยยากับขี้เหล กินแล้วนอนแมวบ้านนี้ สุนัขบ้านนี้มีความสุขจริงๆ คุณแลมโบ้อยากทานพอดีเลยค่ะ เมื่อวานนี้แกให้ผักกาดหอมปอก แล้วไม่มีเวลา เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปอกให้ทาน
Mm.
โอ้ย โอ้ย แกบอกโอ้ย โอ้ย ก็คือเป็นคำอุทานของฝรั่งนะคะ โอ้ย
Pomelon. Pomelon. Honungspommelonen.
พูนุ่งภูมิลูล
Mm. Pomelon.
ภู
Pomelon.
มิเมลูนนะ
Mm.
<laughs> ชื่อส้มโอนะคะ
Jag smakar lite. Vad smakar?
เบส
Bäst.
มันขม <laughs> บอกว่าฮอสมอกก็คือคุณเคยทานไหม มันก็จะออกขมๆเป็นบางพันธุ์นะคะ ถ้าเป็นทองดีทางนครปฐมอร่อยใช่หรือเปล่า <laughs> ส้มโอทองดี ทำประโยชน์ได้นะจ๊ะ เปลือกส้มโอ เปลือก แตงโมก็เอามาทานจ้ะ เราก็ได้ภาชนะ
Yeah.
P D M I S
แกก็พูดของแกอยู่คนเดียว เหมือนกับเมื่อวานนะจ๊ะ ทำอินเทอร์เน็ตยังบ่เรียบร้อย ทำเป็นรูปหัวใจดีกว่า
Jag samlar alltså. Typ.
โพตาแขวน ลายลงตัวมากเลยไม่ได้เขียนไว้ก่อนนะคะนี่ <laughs> พอดีลงล็อกเลยค่ะ เปลือกส้มโอมันหลายวันแล้วค่ะมันเริ่มไม่แข็ง คุณเลมโบ้บอกเมื่อไหร่จะทาน <laughs> ไม่ได้ตั้งใจว่าจะแกะสลักนะคะ <laughs> เลยไม่ได้ตั้งกล้อง ให้มันเหมาะค่ะ คิดว่าจะทานส้มโออย่างเดียว ก็เลยเสียดายเปลือกมันจ้ะ เปิดเพลงประกอบ เป็นดนตรีประกอบก็เปิด ผ่อนไม่เป็นจ้าพี่น้อง ต้องถามท่านผู้รู้ <laughs> ไม่มีใครสอนได้เลยคนแถวนี้ ทำไม่เป็น เปิดเพลงก็พี่น้องก็ จะรำคาญเอาเพราะว่าเปิดคอคลอแบบโรแมนติกไม่เป็นจ้ะ เพลงบางเพลงก็ เดี๋ยวสูงเดี๋ยว ต่ำ นะคะ
Allians.
เราก็ได้โคมไฟเปลือกส้มโอนะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่สวยนะคะ เพราะว่ายังมีแสงอยู่ มันต้องเป็นช่วงกลางคืนค่ะ แต่ว่าผักกาดหอมลองทำให้ชมเฉยๆนะคะ คือว่าตอนนี้ เรายังไม่จุดเทียน แต่ว่าเราจะเอาเปลือกแตงโมมาใช้ประโยชน์อย่างอื่นก่อนจ้ะ
Hvala lepo.
ได้แล้วโคมเทียนเปลือกส้มโอ โคมไฟเปลือกส้มโอของเราจ้า
Ah.
ทำอย่างอื่นกัน เปิดไฟ <laughs> โอ้ย แจงแวง กรอบใช่
Mm.
เสียงคุณแลมโบ้หุบกาแฟ
Mhm.
กอดคาเฟ่
Mycket.
<laughs> กำลังอ่าน ข้อมูล <laughs> หวานอะ หวานหวานกรอบแบบหวานแบบว่าหวานอมเปรี้ยวนั่นแหละ ร้อน ฮ่าฮ่า นี่ จ้ะ
Mm. Bra jobbat, jag sparar när den är klar. Okej? Mm. F, D,
พอตักไป
G.
โต๊ะวันหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าผักกาดหอมเอา เสีย ขาตั้งไว้บนโต๊ะจ้ะ คือเรา กินให้เป็นแบบศิลปะจ้ะ
Kul. Wow.
โอ้นี่มันบักส้มโอ มันมาแม่นนะมักแตงโม
Banana.
Wow. Mm.
ค่ะ คุณแลมโบ้บอกว่าว้าว
Ja, jag ska dricka kaffe. Passar inte så bra till kaffe.
อ๋อ บอกว่า เอาไปเลยไหมทานเลยไหมแกบอกว่ามันเข้ากันไม่ได้กับกาแฟจ้ะ
Jaha, är det skiftbyte? Vem ska... <laughs> Titta! Tryck!
Jag tror du övertänker allt det här lite. Jag fattar.
Which is on the generous side, because it's a lot easier to come overstrength than understrength out here. We definitely don't want that.
มาจ้าพี่น้องจ๋า มาทานส้มโอด้วยกัน อันนี้ของคุณแลมโบ้ วิตามินซี โอ้ vad gott. Tack så mycket älskling. Jättegott.
Varsågod. Ja, det var. Ja, misstanken var lila. Mm.
บอกเขาว่าขอบคุณมากที่รักอร่อยมาก เขาบอกว่าผมรู้ว่าคุณชอบ ฮ่าฮ่า อร่อยจ้ะ <laughs> อ่างหนากันอีกแล้ว
Mm.
คุณเลมโบ้รอดูทีวีอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้มันจะมีโปรแกรม ทีวีอยู่ค่ะ จะดูพร้อมกันทุกเย็น ผักกาดหอมบอกว่าเดี๋ยวขอทานให้พี่น้องชมแล้วก็จะปิดคลิป ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าคุณเลมโบ้จะต้องไปทำงาน ตอนกลางคืนจ้ะ เข้างานกลางคืน อันนี้ก็ ทานส้มโอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไว้ทำ โคมเทียนนะคะ นี่นะคะ เปลือกส้มมันก็ได้หลายวัน มันจะมีกลิ่นหอมนะคะหอมระเหยของ เปลือกส้มค่ะเวลาถูกเทียน แล้วก็จะเปิดช่องว่างให้เทียนออกแบบนี้จ้ะ มันก็ต้องดูนะคะเพราะว่ามันเป็นสารระเหยมันก็ติดไฟง่ายแต่ว่าตอนนี้คือเปลือกเขาชุ่มอยู่ตอนนี้เปลือกเขาชุ่มอยู่ค่ะ ก็ได้หลายวัน ก็ต้องดูด้วยนะคะจุดทุงจุดเทียนเพราะว่าถ้ามันแห้งไปมันก็จะ ไหม้ได้ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะที่ติดตามมา ดูงานฝีมือเล็กๆน้อยๆค่ะ <laughs> ด้านนอกก็ยังมืดอยู่นะคะอากาศยังไม่เปิดเลยค่ะก็ทำโน่นทำนี่มาจะได้หายคิดถึงกันจ้ะ จะได้มี คลิปออกมา ให้ชมอยู่เรื่อยๆนู่นนี่นั่นอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ <laughs> ก็รอแป๊บนึงค่ะอีกไม่นานก็จะได้เข้าสวนละก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยจ้าขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจ ผักกาดหอมกับครอบครัวทั้งสองครอบครัว ของเราจ้า ค่ะก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าป่วยค่ะ ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านเลยจ้า เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า